สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้มารีวิว อันนี้ตะกรีดเบาๆ เพราะว่ารู้ว่า จาก FC นะคะ ชื่อคุณวรปริยานะคะ จากกทมเขตหลักสี่นี่เองใกล้ๆค่ะ ของมันโอ้เห็นไหมโอ้โหเห็นไหมมันน่าว่าปนกรีดเบาแล้ว โอเค มาดูกันว่ามีอะไร กล่องใหญ่มากค่ะ กล่องแบนนะคะ เพราะมันเป็นธนบัตรค่ะ เป็นธนบัตร เขาจะแบนนะ แล้วเขาจะ เนี่ย ก็จะเป็นอันนี้ ไม่เป็นไรไม่โดนเนาะ เป็นธนบัตร50กาญจนาขออภัยค่ะ500ค่ะ500กาญจนานะคะ ธนบัตรส่งมาจากคุณวรปริยา ขอบคุณมากเลยที่ไว้วางใจส่งมาขายป้านาถนะคะ อันนี้ป้านาถรับซื้อในราคา700บาทค่ะ แบงค์500นะคะ จากเมื่อก่อนเคยได้เป็นพันเนาะ ราคาตอนนี้ก็อย่างที่เรารู้กันอยู่นะคะ ทุกสิ่งอย่างของสะสมทุกสิ่งอย่างราคาก็จะตกลงมาเยอะมาก จาก สภาวะเศรษฐกิจเนี่ยค่ะแบงค์500กาญจนาเป็นธนบัตรโพลิเมอร์โพลิเมอร์หมายถึงพลาสติกอะนะคะ เป็นธนบัตรพลาสติกก็จะมีปกเป็นผ้าไหม แล้วก็จะมีหนังสือเป็นเล่มเขาเรียกเล่มนะคะ จะมี สมบูรณ์นะคะ ก็จะมี กล่อง หนึ่งปกผ้าไหม ธนบัตรและเล่มค่ะ อย่างนี้นะคะ ครบคือสมบูรณ์ สมบูรณ์คือมีครบ เล่มก็จะมี พระกรณียกิจต่างๆนะคะ เราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเนี่ยค่ะ แล้วก็ เป็น พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของรัชกาลที่9เนี่ยคือภาพทั้งหมดนี่คือจะเป็นภาพที่ประทับอยู่บนธนบัตรนะคะที่มาของภาพที่มาของธนบัตร ภาพนี้มาจากไหนอะไรอย่างไรอะไรเงี้ยประมาณนี้ค่ะรายละเอียด สารระบบ เนี่ยมีภาพนี้ทุกคนคงจะเคยเห็นแล้วก็คงจะประทับใจมากสำหรับภาพนี้ และนี่คือลายประดิษฐ์นะ อันนี้เป็นลายคือลายประดิษฐ์ขึ้นมาใช่ไหมคะไปประทับอยู่บนธนบัตร แต่อันนี้เป็นภาพที่เป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระองค์ที่ ในขณะที่กำลังทรงงาน อันนี้ก็จะเป็นหญ้าแพรก อันนี้จะเป็น น้ำ ฝายกักเก็บน้ำหญ้าแพรกหญ้าแพรก อันนี้ กังหันชัยพัฒนา อันนี้ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ ชาวเขา พัฒนา ขนาดของธนบัตรกว้าง 91 มิลลิเมตรยาว 7ยาว 171 มิลลิเมตรนะคะจำนวนการผลิตค่ะทั้งหมดเลยนะคะจำนวนการผลิต 100,000 ฉบับเท่านั้นนะคะ 100,000 ฉบับกำหนดออกมาใช้เมื่อวันที่ 6 เดือนมิถุนาพุทธศักราช 2539 ปี 39 เป็นปีกาญจนาภิเษกทุกคนก็จะจำได้เนาะปีกาญจนาค่ะปีกาญจนาคือปี 2539 เป็น สร้อยคำกลอนสวย ไพเราะเพราะพริ้ง เนี่ยค่ะนะคะธนบัตรก็จะประกอบด้วย อย่างที่แม่บอกนะคะจะมีเล่มจะมีเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ของพระองค์ท่าน ในพระราชกรณียกิจต่างๆแล้วก็นี่เป็นธนบัตรอันนี้ด้านหน้านะคะก็จะมีเนี่ยค่ะตราสัญลักษณ์ของปีกาญจนาภิเษกนะคะส่วนมาด้านหลังภาพสวยมากนะทรงงานเห็นไหมคะคือเมื่อก่อนเราเนาะ อะไรนะข่าวในพระราชสำนักอ่ะ เราจะชอบดูมากเลยพระองค์ท่านเสด็จไปที่โน่นที่นี่ที่นั่นเราจะเห็นบางที่เราไม่เคยรู้จักเราไม่เคยไปไม่เคยเห็นเราก็จะเห็นพระองค์ท่านอะไปทุกที่เราก็จะได้เห็นจากภาพข่าวที่ข่าวพระราชสำนักอย่างที่ เนี่ยที่ป้านาถพูดถึงเนี่ยนะคะเป็นอย่างเงี้ยนะคะชอบมากป้านาถชอบมากสมัยก่อนค่ะ ก็มาดูกันต่อว่ามีอะไรอันนี้ก็เก็บไปอันนี้จะเป็นธนบัตรที่ระลึกกาญจนานะคะมีมา2เล่มค่ะมีมา2ฉบับ แล้วก็มาดูอย่างอื่นต่อ เก็บก่อนกาญจนา มาดูรายการอื่นๆว่ามีอะไรบ้าง มีธนบัตร ชนิดราคา100บาทธนบัตรที่ระลึกค่ะ ชนิดราคา100บาท เป็นธนบัตรที่ระลึกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา7รอบ5ธันวา2554ค่ะ7รอบในหลวงรัชกาลที่9นะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ ค่ะมาด้านหลัง จะมีตราสัญลักษณ์และด้านเนี่ยค่ะภาพทรงงานต่างๆ ทรงเล่นดนตรีปลูก พืชบำรุงดิน พบปะ พี่น้องประชาชนมีชัยกังหันชัยพัฒนา เนี่ยค่ะทรงงาน นะคะอันนี้ก็คือ ชนิดราคา100บาท มีมา1 1 2 3มีอันนี้ด้วยอันนี้ไม่มีเล่มไม่มีซอง4แล้วก็มีอันนี้จะเป็น ธนบัตร70บาทค่ะ ธนบัตรที่ระลึก เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธี ครองสิริราชสมบัติครบ 70 ปีค่ะ 70 ครองราชนะคะ อันนี้รับซื้อใบละ 75 บาท นะคะ ถ้าใครยังไม่อยากขายยังไม่ต้องขายนะ เพราะราคาเขาถูกมากราคาเพียง 75 บาทเท่านั้นเองนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็ 60 บาทก็เท่ากัน ส่วนฉบับนี้นะคะ ราคาเท่าหน้าเหรียญไอ้เท่าหน้าแบงค์เลยนะคะ ได้ 60 บาทเท่าหน้าได้ 100 บาทเท่าหน้าแบงค์ไม่มีการรับซื้อค่ะ แต่รับแลกเท่านั้น นะคะป้านาก็ให้แลกต่อ 100 บาทเท่ากับที่แลกมาเลยนะคะ ไม่เป็นราคารับซื้อ เป็นราคาแลกเฉยๆ100 บาทเท่าหน้าแบงค์ค่ะ ส่วนแบงค์นี้นะคะเราแลกธนาคารมา 100จำได้เนาะหลายคนเราแลกธนาคารมา 100 แต่ณปัจจุบันนี้รับซื้อเพียง 40 บาทเท่านั้นค่ะ เนี่ยค่ะป้านาถึงได้บอกว่า ช่วงนี้นะอย่าเพิ่งขายเลยใครมีอะไรที่อยากขายนะตอนนี้นะถ้าเก็บไว้ก่อนได้นะเก็บไว้ก่อน อันนี้เป็นธนบัตรที่ ครบ 80 พรรษาค่ะ 80 พระชนมพรรษา เราจะเรียกกันง่ายๆว่าแบงค์16 บาท เพราะเรียงจำนวนเงินที่ อยู่ที่ประทับที่อยู่ที่แบงค์ที่ธนบัตรที่ภาพอะนะคะ จะเป็น 1 บาท 5 บาท 10 บาทรวมทั้งหมด 16 บาท เราจะเรียกกันว่าแบงค์16 บาทเรียกกันง่ายๆค่ะ ตามหน้าแบงค์16 บาท แล้วก็มีอะไร อันนี้ก็ 60 เหมือนกัน อันนี้ 60 พระชนพรรษาอันนี้ 60 ครองราช ค่ะ 60เขาจะมี 62 แบบ อันนี้เขาคงติดกันแล้วก็ฉีกโดนน้ำอะค่ะ คงโดนน้ำ อันนี้คือเป็นธนบัตร 60 ครองราช ธนบัตรที่ระลึก ค่ะ